เส้นขนานแห่งกาลเวลา
พิมพ์ นักประวัติศาสตร์สาวผู้หลงใหลในยุคสมัยโบราณของเมืองแก้ว เธอกำลังทำงานวิจัยชิ้นสำคัญเกี่ยวกับเครื่องราชบรรณาการโบราณชิ้นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน ทันใดนั้น พายุก็โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงผิดปกติ ราวกับท้องฟ้ากำลังพิโรธ ในจังหวะที่เสียงฟ้าร้องดังสนั่นที่สุด แสงจากสายฟ้าได้สาดส่องเข้ามาในห้องกระทบกับโบราณวัตถุชิ้นนั้นพอดีเกิดลำแสงสว่างจ้าจนแสบตา ร่างของพิมพ์ถูกดูดเข้าไปในลำแสงนั้น ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง พิมพ์ลืมตาขึ้นมา บนพื้นหญ้านุ่ม เธอรู้สึกมึนงง และสับสนเสื้อผ้าของเธอ ดูแปลกประหลาดไปจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา ทุกคนสวมใส่ชุดพื้นเมืองโบราณ และสถาปัตยกรรมรอบตัวเธอก็คือ เมืองหลวงเมื่อ100 กว่าปีก่อน เธอได้ย้อนเวลากลับมาจริง ๆ ความแปลกประหลาดของเธอเป็นที่สนใจของทหารยาม จนกระทั่งบุรุษหนุ่มผู้หนึ่ง ในเครื่องแต่งกายสูงศักดิ์ก้าวเข้ามาหาเธอด้วยท่าทีสุขุม และเปี่ยมด้วยอำนาจ เขาคือเจ้าฟ้าอาทิตย์โอรสองสำคัญของพระมหากษัตริย์ ด้วยความตกใจพิมพ์เผลอพูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นออกมา ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ ความรู้ของเธอทำให้เจ้าฟ้าอาทิตย์ทึ่ง และสนพระทัยอย่างยิ่ง พระองค์ตัดสินใจให้เธออยู่ในความดูแลเพื่อเรียนรู้จากเธอ หลายสัปดาห์ต่อมา เจ้าฟ้าอาทิตย์ทรงไว้วางพระทัยในตัวพิมพ์มากขึ้น พระองค์ได้ปรึกษาเธอเกี่ยวกับปัญหาใหญ่ที่กำลังเผชิญ นั่นคือแรงกดดันจากชาติมหาอำนาจตะวันตกที่จ้องจะเอาเมืองแก้วเป็นเมืองขึ้น พิมพ์ใช้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่เธอยังจดจำได้แม่นยำ เธอกลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญที่ช่วยวางแผนการทูต การเจรจา และการปฏิรูปประเทศที่ล้ำสมัยเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ การทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสอง ลึกซึ้งยิ่งกว่าเจ้านายและที่ปรึกษา เขาทึ่งในความฉลาดและความกล้าหาญของเธอ ส่วนเธอก็ตกหลุมรักในความเป็นผู้นำและความเสียสละที่เขามีต่อบ้านเมือง แผนการของพวกเขาประสบความสำเร็จ เมืองแก้วรอดพ้นจากวิกฤตการณ์ครั้งสำคัญ มีการเฉลิมฉลองใหญ่โต แต่ท่ามกลางความยินดีนั้น พิมพ์กลับรู้สึกเศร้าใจ เพราะเธอรู้ดีว่าความรักของเธอและเขาเป็นไปไม่ได้ เธอไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานี้ ในคืนที่พายุโหมกระหน่ำอีกครั้ง แสงประหลาดก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองรู้ว่าถึงเวลาต้องจากกันแล้ว ข้าจะสร้างชาติให้เป็นอย่างที่เจ้าฝันไว้ เขาสัญญาก่อนที่ร่างของเธอจะหายไป พิมพ์กลับมายังยุคของเธอ พร้อมกับความทรงจำอันล้ำค่า และความจริงที่ว่าเธอได้ช่วยรักษาประวัติศาสตร์ที่เธอรักไว้ด้วยหัวใจของเธอเอง